แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีแค่เค้กนะคะ ยังมีของขวัญวันเกิดให้พี่กันด้วยขอใช้ของขวัญวันเกิดค่ะ
โอ้
โห
ใหญ่มาก หนูว่าหนูใหญ่แล้วนะของขวัญชิ้นนี้ใหญ่กว่านี้
โอเคจัดก็ได้ปีหน้าเดี๋ยวพอเล่นเราเล่น
ของขวัญชิ้นนี้ มีแบบเป็นความภาคภูมิใจของแฟนคลับทุกคน แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพี่กันด้วยอ่ะเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปก่อน
เชิญพี่กันด้านหน้าค่ะ
ขอดูหน่อยว่ามันคืออะไรโอ้
พี่การเข้าใจไหมว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรนะ
มันคืออะไรอ่ะให้
มันคืออะไรเอ่ย
ลองลองเดาดูค่ะ
อ่าชุดนี้ อ๋อน่าจะเป็นชุด character ทั้งหมดใช่ไหม
ใช
ใช่ ผล่งานของพี่การตลอดทั้งปีเลย คือความภาคภูมิใจของพวกเรา แล้วก็ความภาคภูมิใจนี้ได้ไปอยู่บนมือของเอ่อแฟนคลับทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห
เป็นของที่ระลึกนะคะ ทุกคนสามารถดูได้เลย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับ
และของขวัญชิ้นนี้นะคะ มีมูลค่าสองแสนบาท ซึ่งมาจากแฟนคลับที่อยู่ตรงนี้ทุกคนที่ช่วยกันนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านด้วย
บ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆนะครับกราบขอบพระคุณครับผมทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทุกคนทางบ้านที่ส่งของขวัญชิ้นนี้มาให้ผมนะครับ
ๆ เลยค่ะ
ก็จะดูแลมันอย่างดีนะครับ แล้วก็ใช้มันอย่างมีคุณค่านะครับ แล้วก็ เออจะจะตอบแทนสิ่งดีๆเหล่านี้กลับเป็นของขวัญเป็นผลงานดีๆให้กับทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
อืมไปถ่ายรูปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตัวแทนแฟนคลับด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ยกกลับนะถ่ายรูป.